ไปดูยาไอซ์ที่ลอยมาติดทะเลในพื้นที่จังหวัดตราดนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์เริ่มต้นตั้งแต่ 3 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วยาเสพติดชนิดนี้น่ะบรรจุมาอย่างดีเลยคือแพ็คกันน้ำมาอย่างดีเลยนะคะจากวันที่
อืม
3 มีนาคมมาจนถึงวันนี้ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตรวจยึดไอซ์ได้แล้วมากกว่า 560 กิโลกรัมค่ะคือตอนนี้พยายามจะตรวจสอบนะคะว่าใครเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้างก็ได้ข้อมูลมานะคะว่าอาจจะเป็นกลุ่มยาเสพติดในประเทศเพื่อนบ้านที่ส่งมาทางประเทศไทยแล้วเตรียมส่งต่อไปยังประเทศที่ 3 แต่อีกประเด็นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะปรากฏว่ามีชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะไปเจอยาไอซ์เข้าแล้วก็เก็บเอาไว้ครอบครองเป็นของตัวเองก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะโดยเจ้าหน้าที่ทหารนาวิกโยธินพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านหมู่
อืม
10 ตำบลแหลมกลัดจังหวัดตราดร่วมกันตรวจสอบไอซ์จำนวน 21 กิโลกรัมค่ะหลังจากที่ชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านนำเรือลาดตระเวนไปตามทะเลหน้าอ่าวตำบลแหลมกลัดแล้วก็ไปพบไอซ์ใส่ถุงพลาสติกลอยมาในทะเลนะคะคือเริ่มต้นมาตั้งแต่ 3 มีนาคมที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้เจอมากถึง 561 กิโลกรัมแล้วนะคะ กำนันตำบลแหลมกลัดคุณสุเนศทักคีรีเล่าให้ฟังค่ะว่าตัวเองพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านและก็ชาวบ้านเฝ้าระวังออกไปตรวจแล้วก็ค้นหาไอซ์ในทะเลแหลมกลัดตลอดทั้งคืนเลยนะคะเพื่อที่จะเร่งค้นหาตามนโยบายของจังหวัดตราดป้องกันไอซ์ตกไปถึงมือของกลุ่มค้ายาเสพติดคาดว่าน่าจะยังมีไอซ์อยู่อีกแน่นอนนะคะขณะเดียวกันนายวีระวานิชกุลนายอำเภอเมืองตราดยอมรับค่ะว่าเหตุการณ์ไอซ์ถูกกระแสคลื่นและลมพัดมาถึงตำบลแหลมกลัดมีชาวบ้านบางรายนะคะแอบเก็บไอซ์ไปครอบครองประมาณ 6 กิโลกรัมตอนนี้เนี่ยรู้ตัวกลุ่มที่คาดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องแล้วแล้วก็ได้จัดกำลังเฝ้าระวังติดตามความเคลื่อนไหวอยู่นะคะเจ้าหน้าที่จะตรวจค้นทันทีถ้าหากว่ามีความเคลื่อนไหวหรือว่ามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับการค้าและเสพไอซ์จำนวนดังกล่าวค่ะ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 ค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามนะคะ อย่าลืมค่ะคุณผู้ชมคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เรายังมีคอนเทนต์ข่าวสารที่น่าสนใจอีกเพียบค่ะ